ทำยังไงให้ลูกค้าได้ใช้ของดี เราอย่าลืมว่าความคุ้มค่ากับราคา เป็นสิ่งที่เราต้องแสดงให้ลูกค้าเราเห็น มันไม่มีหรอกค่ะคำว่าระบบที่ดีที่สุด มันมีแต่ว่าบ้านของลูกค้าเราอะเหมาะกับระบบอะไรที่สุดมากกว่า สวัสดีค่ะ ออยทวรัตน์ ฉัตรจุธานนท์จากบริษัท Electron Move นะคะ ก็ Electron Move นะคะ เกิดมาจากการทำอู่ซ่อมรถของเราค่ะมา สิบสองถึงสิบสาม ปีนะคะ เราเริ่มจากซ่อมรถพวกเครื่องเบนซิน เครื่องดีเซล แต่พักหลังๆเนี่ยเราเริ่มรู้ว่ากระแสรถไฟฟ้าของพวก อี วี เนี่ยค่ะเข้ามาแล้ว เราก็เลยด้วยประกอบกับกับที่ออยเนี่ยได้เรียนวิศวะเคมีค่ะ ด้านสิ่งแวดล้อมมาทำโปรเจกต์จบเกี่ยวกับพวกคาร์บอนเครดิต ซึ่งเราก็มีความสนใจเนี่ยตั้งแต่เรียนจบแล้ว แต่ซึ่งตั้งแต่ออยเรียนจบเนี่ยมัน สิบสามถึงสิบสี่ ปีที่แล้ว กระแสการรักโลกมันไม่ได้แรงขนาดนี้นะคะ เมื่อ สอง ปีที่แล้วเนี่ยก็เลยตัดสินใจกับปิงทชากรว่าเอ้ยโอเค เรามาสานสิ่งที่เราเรียนจบและอยากทำต่อกันนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลยดูว่าอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ไฟฟ้า อี วี นะคะ เราก็เลยพบว่ามันจะมีตั้งแต่เครื่องชาร์จ เครื่องแบตเตอรี่ อี วี นะคะที่เราสามารถดูแลลูกค้าเราได้ แต่สิ่งสำคัญเนี่ยระบบโซล่าเพราะส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าเนี่ยระบบโซล่าเนี่ยต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องใหม่ของประเทศไทย ซึ่งฐานลูกค้าเราเดิมเนี่ยเขาก็อยากให้เราดูแลทั้งระบบ เราก็เลยเริ่มจริงจังจากระบบโซล่ากันก่อนเนี่ยค่ะ ก็คือจุดเริ่มต้นของ Electron Move เลย บริษัท Electron Move อะค่ะเริ่มเข้ามาทำธุรกิจโซลาร์เซลล์เนี่ยได้ประมาณ สอง ปีครึ่ง โดย Electron Move อะค่ะจะเน้นกลุ่มลูกค้าที่เป็นบ้านเดี่ยว บ้านที่อยู่อาศัย เรารู้สึกว่าการที่เป็นบ้านเดี่ยว แล้วก็ที่อยู่อาศัยเนี่ยลูกค้าคงกังวลเรื่องความปลอดภัย แล้วก็เรื่องการดูแลรักษาง่าย เราอ่ะก็เลยศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ Microinverter Enphase เรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์ลูกค้าที่เพิ่งเริ่มเข้าสู่วงการโซล่า มันเข้าใจง่าย มันใช้งานง่าย การบำรุงรักษาก็คือไม่ได้ซับซ้อนอะไรอะค่ะ ลูกบ้านสามารถที่จะตรวจเองได้เลยด้วยซ้ำว่าเอ้ยแผงไหนเสีย โทรบอกช่างให้เข้ามาเปลี่ยน โดยที่ไม่ต้องเดาเองว่ากำลังการผลิตที่หายหายไปไหน หายไปอย่างไร Electron Move นะคะ เจอ Enphase ได้ยังไง ต้องเริ่มต้นจากว่าเราเนี่ยตั้งใจอยู่แล้วเราจะเอาผลิตภัณฑ์แค่ Top ไฟว์ ของโลกมาติดตั้งแล้วก็บริการลูกค้า เราก็เลยไปดู Top Rank เลยของโลกนะคะ ว่ามีบริษัทอะไรบ้าง ซึ่ง Enphase ค่ะเป็นหนึ่งในบริษัทนั้น จากนั้นเนี่ยเราก็เลยทำการติดต่อไปที่ Enphase ว่าใครเป็น dealer ในประเทศไทย เราก็เลยพบว่า Future Energy ค่ะเป็น Authorized Dealer ของ Enphase อยู่แล้ว เราก็เลยไปขอ Future Energy เนี่ยสำหรับความรู้ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเอาจริงๆแล้ว Future Energy เนี่ยก็สามารถให้ข้อมูลได้ดีแล้วการ support ที่ดี หลังจากนั้นเราก็เลยขอเป็นตัวแทนเป็น installer ค่ะของ Future Energy ตั้งแต่ปีที่แล้วมาตลอด คือออยอะอยากให้ทุกคนอะมองว่าไม่ว่าจะเป็น installer หรือเป็นลูกค้าเนี่ยมองแยกให้ออกระหว่างคำว่าราคากับความคุ้มค่า คือคำสองคำนี้ค่ะมันไม่เหมือนกันเลยนะ ของราคาแพงแต่ถ้ามันคุ้มค่า มันก็กลายเป็นของที่ราคาที่เราจ่ายได้อะค่ะ ถูกไหมแต่ถ้าเกิดของที่ราคาถูกแต่ถ้าเกิดสมมติ หลังหลังการขาย ทีมงาน support ไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะคือเอาจริงๆแล้วอะหลักๆของออยเนี่ยออยมีความรู้สึกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ติดอยู่บนหลังคาบ้านลูกค้าเนี่ย เราดูราคาเป็นอันดับแรกมันใช่แต่เราอย่าลืมมองถึงเรื่องความคุ้มค่าของมันด้วยไม่ว่าจากการที่ความบริษัทน่าเชื่อถือก่อตั้งมายาวนานนะคะผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาเกิดเขาเกิดมาเพื่อระบบโซล่าโดยเฉพาะไหมเขาเป็นบริษัทที่มุ่งเน้นแต่เรื่องนี้ไหม แล้วก็ทีม support เขาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ซึ่งมันจะง่ายต่อการที่ installer เนี่ยเหมือนมีปัญหามีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเหมือนมีที่ปรึกษา มีเพื่อนคุยกัน มีคนที่คอยรู้ว่าเอ้ยเราไม่ได้ขายของเราแล้วแบบทิ้งเรากลางทาง คือมีอะไรเขาสามารถตรวจสอบบ้านลูกค้าเราได้พร้อมๆเรา ซึ่งอันนี้ออยว่าเป็นจุดเด่นมากๆเลย ที่ออยชอบมากๆเลย แล้วก็ happy มากๆที่จะเป็น installer ของ Enphase ต่อไป มันอาจจะเป็นเพราะว่า ช่วงสามเดือนก่อนอะค่ะเรา ตั้งคำถามกับตัวพวกเราเองใหม่ จากคำถามที่ว่า ทำยังไง ให้ขายสินค้าตัวนี้ให้ดี ให้ยอดขายดีเปลี่ยนเป็นว่า ทำยังไงให้ลูกค้าได้ใช้ของดี ซึ่งเอาจริงๆอะคำถามเล็กๆตรงเนี้ยที่เราเปลี่ยน mindset กันอะ ทั้งตัวเราเองแล้วก็ทั้งพนักงานบริษัทอะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเรากล้าที่จะ present อะ ในความดีของเขาจุดเด่นของเขา มากกว่า มากกว่าแต่ก่อนอย่างเงี้ยค่ะคือเรารู้สึกว่าสิ่งที่เรามอบให้ลูกค้าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆนะ แต่ใช่จุดอ่อนของเขาคือเขาแพงกว่าคนอื่นแต่อย่างที่บอกว่าคำว่าแพงคืออะไรเราอย่าลืมว่าความคุ้มค่ากับราคาเป็นสิ่งที่เราต้องแสดงให้ลูกค้าเราเห็น ซึ่งถามว่าเราท้อไหมในบางครั้งเรายอมรับค่ะว่ามีท้อเพราะบางทีเนี่ยต้องยอมรับว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่จะเซนซิทีฟเรื่องราคา แต่ถามว่ามีลูกค้า บางกลุ่มเขาเข้าใจในสิ่งที่เราสื่อจริงๆลูกค้ากลุ่มนั้นเขาก็จะกลายเป็นว่าเชื่อใจเราไปเลย ว่าเราอะจริงใจกับเขา เพราะจริงๆมันไม่มีหรอกค่ะคำว่าระบบที่ดีที่สุด มันมีแต่ว่า บ้านของลูกค้าเราอะเหมาะกับระบบอะไรที่สุดมากกว่า อย่างเช่น ถ้าบางคนบอกว่าฉันอยากคืนทุนเร็ว โอเค Enphase ไม่ได้ตอบโจทย์ค่ะ เราจะบอกลูกค้าตรงๆ เราจะ แสดงความจริงใจไปเต็มที่เลย ว่าเอ้ยไม่ตอบโจทย์นะ ไม่ตอบโจทย์ในด้านไหนอ่ะพี่ดูราคานะ พี่ดูนะ แต่สิ่งที่พี่ได้นะ มันจะมีอะไรเพิ่มขึ้น จากความที่พี่ต้องถามเหตุผลเขาด้วยว่าทำไมพี่ถึงอยากคืนทุนเร็ว เพราะอะไรแล้วหลังคืนทุนเสร็จเนี่ยคาดหวังอะไร ถ้าเกิดคืนทุนเร็วเสร็จแล้วหลังหลังจากนั้นการบริการเป็นยังไง การรับประกันสินค้าพี่โอเคไหมอ่ะเราก็ต้องเทียบค่อยๆเทียบอะค่ะ ทีละข้อให้เขาเห็นภาพ นะคะ ประมาณนี้มากกว่าที่เรารู้สึกว่ามันเป็น จุดเด่นของ Electron Move ในการ present present ระบบติดตั้งเนี่ย present ไปเลยด้วยความจริงใจ อะไรดีบอกว่าดี บอกไปด้วยความมั่นใจว่าเราดีกว่ายังไง อะไรที่เราอ่อนกว่า เราก็ต้องยอมรับตรงนั้นว่า เอ้ยโอเค มันไม่มีผลิตภัณฑ์อะไรบนโลกหรอกค่ะที่แบบ perfect ร้อยร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่มี ทุกคนทุกยี่ห้อต่างคนต่างพัฒนาขึ้นมาเนี่ยมันมีจุดอ่อน จุดแข็งของทุกคนอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราจริงใจในการ present เพราะว่าลูกค้ากลุ่มนั้นอ่ะเขารอพวกเราอยู่ จุดเด่นของเราก็คือคนที่ไปสำรวจหน้างานอะค่ะ ก็คือน้องปิงนั่นแหละ คือหนึ่งเลยอะ ต้องหา pain point ลูกค้าให้เจอ ว่า pain point ของบ้านหลังเนี้ย ทำไมลูกค้าถึงอยากติดโซล่า บางหลังเนี่ยอยากติดเพราะประหยัดค่าไฟขึ้น บางหลังติดเพราะอยากใช้ไฟเพิ่มขึ้น หาตัวเลขให้เขาว่าเขาใช้ไฟทุกวันนี้เขาควรจะติดตั้งโซล่าเท่าไหร่ เอาเป็นตัวเลขไม่เอาเป็นความรู้สึก ว่า แขวนไปเลยแขวนวัดโหลดไปเลยอะไรก็แล้วแต่ให้เวลาลูกค้ามากที่สุดอย่างน้องปิงอะค่ะจะเข้าไปหาลูกค้าทีต้องใช้เวลาหลังหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง นะคะในการที่ต้องสำรวจหมดโหลดเลี้ยงโหลดเลี้ยงก็คือโหลดที่เอ่อเปิดทั้งวันเช่นตู้เย็น เช่นเนี่ยบ่อน้ำก็มีบ่อปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องหาโหลดเลี้ยงลูกค้าให้เจอเนี่ยแล้วเราก็ต้องถามลูกค้าอีกว่าปกติพฤติกรรมการอาศัยอยู่ในบ้านของเขาเนี่ยใช้ไฟยังไง มีคนกี่คนใครเปิดแอร์ยังไงบ้างนะคะแล้วก็อนาคตจะใช้รถ อี วี ไหมเราก็ต้องดู เรื่องพวกนี้สำรองเผื่อเขาไปเลยแล้วเอาตัวเลขมาคุยกับเขา เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าตัวเลขนี่คือทุกอย่างคือ fact อะตัวเลขคือ fact มันมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เราเอาตัวเลขคุยกับเขาว่าถ้าพี่ติดไซส์นี้พี่คุ้ม พี่รองรับต้องให้คนที่ไปสำรวจอะค่ะน้องปิ้งอย่างเงี้ยพูดให้ชัดเจนไปเลย แล้วก็ เอาจริงๆแล้วสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ ควรจะคุยกับลูกค้าให้จบ ทุกอย่าง ในวันนั้น ทั้งการสำรวจอะไรทุกอย่างที่เหลือคือให้เวลาลูกค้าตัดสิน ตัดสินใจ อันนี้ค่ะอาจจะเป็น trick เล็กๆน้อยๆจากพวกเรา จริงๆก็คือต้องให้เวลาลูกค้าเยอะๆค่ะการที่คุณเข้าไปสำรวจแล้วคุณบินโดรนเฉยๆแล้วคุณเก็บแค่ว่าภาพแนวอะไรเงี้ย แล้วอยู่ดีๆเอ่อคุณกลับมาแล้วค่อยนำข้อมูลให้เขาเนี่ย คือหนึ่งแล้วการเอ่อ สื่อสารเนี่ยมันน้อยบางอย่างเราอาจจะไม่เข้าใจจริงๆ เพราะว่าออยเชื่อว่าถ้าเกิดคนที่เขาจะเลือกเราไปดูแลเขาเนี่ยตั้งสิบปีสิบห้าปียี่สิบปีเนี่ยเขาคงแคร์เรื่องการสื่อสาร มากๆ มันก็เหมือนกับถ้าเกิดพี่มองภาพง่ายๆเหมือนคุยกับเพื่อนเนาะพี่ก็มองภาพว่า มันก็เหมือนคงเหมือน เบนซ์มั้งที่เพิ่งเข้าตลาดแรกๆแล้วที่แบบ รถเลยวะทำไมแพงจังเข้าใจว่าแต่มันต้องอาศัยระยะเวลาในการที่จะแบบเอ้ยอันนี้ก็ก็ทุกวันนี้เราสามารถไหมล่ะถ้าเกิดรถเหมือนกันสี่ล้อเหมือนกันไปได้เหมือนกันแต่ถามว่าสรุปแล้ว เบนซ์อ่ะรถยุโรปกับรถญี่ปุ่นนะความรู้สึกคนผู้บริโภคมันเหมือนกันไหมมันก็ไม่เหมือนนะเพียงแต่ว่าโซล่ามันจะมีความยากอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่ามันจะมีเรื่องของระยะคืนทุนนั่นแหละ ที่เป็นปัจจัยหลัก แต่เราต้องถามเขาก่อนว่าถ้าไม่ได้มองในแง่ธุรกิจอะ การคืนทุนมากกว่าปีปีครึ่งสองปีอะมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับใครบางคนไง ถูกไหมถ้าอย่างมันแบบ มันก็พูดยากเนาะมันเป็นแค่ลูกค้าบางกลุ่มจริงๆที่เขาแบบ เขายอมเสียตรงนี้ไปได้ เพื่อแลกกับอะไรเพื่อแลกกับการที่เขามีความสุขที่เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาแล้วแบบว่าวันนี้บ้านฉันผลิตไฟได้เท่าไหร่แล้วแคปหน้าจอส่งไปหาเพื่อน ถูกไหมถ้าเกิดเป็นเจ้าอื่นมันจะมองไม่ได้ขนาดนี้อันนี้แบบหลังคาบ้านคือหลังคาบ้านอย่างวันก่อนเนี่ยพี่มีปัญหาเลยอันนี้คือปัญหาจริงๆเลยนะ ลูกค้าแคปหน้าจอมา แผงไม่ผลิตแผงนึงว่ะ ส่งมาหาเรา เขาสามารถดูได้เองเลยอะถ้าเกิดพี่ถามหน่อยว่าถ้าเกิดเป็นแบรนด์อื่นอะ เอาเอาแบรนด์ที่แบบไม่ต้องติด Optimizer นะถึงติด Optimizer เนี่ยแอปพลิเคชันอะก็ไม่ได้เท่า Enphase แน่ๆพี่มั่นใจแล้วอย่างเขาจะรู้ไหมเขาก็แค่รู้สึกว่าโทรมา เฮ้ย กำลังการผลิตไม่ได้เท่าเดิมแต่เขาจะสามารถรู้แบบนี้ไหมแผงนี้นะแผงนี้นะซึ่งมันไม่ได้ซึ่งอันเนี้ยลูกค้าพี่ happy มากเลยนะ พอไปถึงปุ๊บเขาก็จะแบบใช่แผงนี้ไหมสุดท้ายเออใช่ แบบคิวเคเบิลมันแบบคลายตัวออกเราช่างเราทำไงทำงานง่ายมากค่ะก็แค่ไปดูแผงนี้อ่ะตรวจสอบแผงนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วค่อยตรวจระบบอื่นสุดท้ายจากที่ช่างต้องไปงมหา สามสี่ ชั่วโมงกลายเป็น สามสิบ นาทีเสร็จ ซึ่งถามว่าลูกค้า happy ไหมที่พี่แก้ปัญหาเร็ว happy ถามพี่เป็น installer พี่ happy ไหม happy ช่างพี่ไม่ต้องเสียเวลาเยอะ ซึ่ง ถามว่าจุดเด่นของ Enphase คืออะไรก็คือพี่บอกเลยว่าระบบที่เขาสร้างมาหลังบ้านอะกับแอปพลิเคชันอะสำหรับพี่อะ คือดีที่สุด คือ Electron Move ไม่ได้หาผลิตภัณฑ์เดียวให้ลูกค้าเราศึกษาทุกผลิตภัณฑ์เรารู้ว่าทีม support อะค่ะของ Enphase อะเขาทำงานแบบ ยั่งยืนจริงๆอะ ไม่ได้เขาไม่ได้สนใจเรื่องยอดขายแต่เขาสนใจความแข็งแกร่งของของแบรนด์เขามากกว่า ซึ่งอันเนี้ยมันตรงกับจริต บริษัทพี่มากๆเพราะพี่รู้สึกว่ายอดขายมันไม่ไม่เท่ากับความยั่งยืนอะเพราะฉะนั้นอะเรารู้สึกว่าเราเราเหมือนเทใจให้กับบริษัทนี้ไปแล้วว่าเอ้ยโอเคเราเชื่อว่า Enphase จะสามารถทำให้เราโตไปได้อะแล้วก็ดูแลลูกค้าไปตลอดการขายไม่ว่าพี่จะมีชีวิตอยู่หรือหลังจากนั้นพี่แก่ไปขนาดไหนอะ Enphase ไม่ทิ้งลูกค้าพี่แน่นอนอะ พูดไปมันก็เหมือนนิยายแต่ว่า คือคนเราอะค่ะเวลาที่สร้างอะไรขึ้นมา ด้วย passion อะ ด้วยสิ่งที่ตัวเองทำแล้วรู้สึกภูมิใจอะในทุกๆวันอะ เชื่อว่าคนบางคนสามารถสัมผัสได้ นี่อาจจะเป็นจุดเด่นของพวกเรานะคะเพราะว่า เอ่อบางครั้งเนี่ยพวกเรารู้สึกว่าการที่เราตื่นเช้ามาได้นำ present ลูกค้าได้ไปดูแลลูกค้าได้ไปบริการลูกค้า แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันดีต่อสิ่งแวดล้อมโลก ได้ดีกับที่ทุกคนลดค่าไฟแล้วมีความสุขอ่ะมันก็ทำให้รู้สึกว่าเรามีกำลังใจในการตื่นไปทำงานออยเชื่อว่าความจริงใจเหล่านี้ค่ะมันอาจจะดูเป็นสิ่งเล็กๆที่ทุกคนมองข้ามไปอ่ะแต่ออยเชื่อว่านั่นก็คือจุดเด่นของเราเหมือนกัน สุดท้ายนี้นะคะขอฝาก บริษัท Electron Move ไว้สำหรับพี่ๆทุกคนด้วยนะคะถ้าใครชอบความจริงใจชอบสไตล์ของเราพวกเราก็พร้อมยินดีบริการถึงหน้าบ้านคุณครับ ติดตามพวกเราได้ที่ช่องทาง Facebook Elect Solar และเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม หก ห้า เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า ออยรับสายเองครับ ขอบคุณครับ